โรครูมาตอยด์เนี่ยเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยบกพร่องครับมันทำงานผิดปกติแทนที่จะช่วยป้องกันเรากลับกลายเป็นว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไปทำลายข้อต่อกระดูกของเราครับทำให้เกิดความอักเสบตามข้อต่อของเราเราก็เลยปวดแบบปวดเรื้อรังมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากรูมาตอยด์เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้กับภูมิคุ้มกันให้เขาทำงานได้อย่างเป็นปกติการที่เขาทำงานผิดปกติเนี่ยมันเกิดจากร่างกายเริ่มไม่สมดุลครับจากทหารที่คอยป้องกันกลายมาเป็นศัตรูทำร้ายทำลายเราแทนอันนี้เนี่ยเกิดจากภูมิคุ้มกันของเราทำงานบกพร่องนะครับไอสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปลายทางของอาการที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุเดียวกันนั่นคือร่างกายของเรามีความเสื่อมร่างกายของเราเริ่มมีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกในร่างกายที่มากเกินไปทำให้ร่างกายเสื่อมหรือว่าเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่าเป็นอายุไขที่เพิ่มมากขึ้นทุกอย่างทำให้ร่างกายของเราเสื่อมได้หมดครับและจุดเสื่อมนี้เองครับที่ส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเริ่มอ่อนแอพอร่างกายเริ่มอ่อนแอปุ๊บมันก็สามารถที่จะเป็นโรคอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะจั่วได้โรคไหนซึ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อันตรายมันไม่ได้ร้ายแรงแต่มันคือจุดเริ่มต้นมันคือสัญญาณบอกให้ตัวเราเนี่ยได้รับรู้และได้แก้ไขแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังปล่อยออกไปเรื่อยๆยังไม่ได้แก้ไขใดๆทั้งสิ้นความเสื่อมนี้มันจะค่อยๆเสื่อมและเสื่อมลงไปเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมฮะเมื่อร่างกายเราแก่ขึ้นทุกวันโดยที่ไม่สมดุลไม่สมบูรณ์โอกาสที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บมันก็เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับว่าจากจุดเล็กๆตรงนี้ที่เป็นสัญญาณเนี่ยมันส่งผลที่สามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดโรคเรื้อรังได้ง่ายกว่าคนปกติสัญญาณนี้บ่งบอกแล้วครับซึ่งเพื่อนๆสามารถ search ใน Google ได้นะนี่คือสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างนอกจากนี้นะฮะอาการเพื่อนๆเป็นถึงแม้ว่าจะไม่ถึงกับตายแต่ก็กวนจิตกวนใจเราจริงไหมรู้สึกไม่สบายตัวรู้สึกไปไหนมาไหนไม่สะดวกรู้สึกมีข้อจำกัดไปหมดเลยกลายเป็นว่าเราจำเป็นต้องยอมรับสังขารที่เป็นอยู่แบบนี้จริงหรือไม่ครับเราสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้เพียงแค่หยุดอาการนี้ให้ไวครับเพื่อไม่ให้มันขยายต่อเพื่อไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยทรุดโทรมยิ่งกว่านี้เพื่อลดปัญหาข้อจำกัดของร่างกายของเราออกไปและชีวิตเพื่อนๆจะมีความสุขมากขึ้นผมเคยสัมภาษณ์หลายๆคนครับที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่ผมให้คำปรึกษาไปเนี่ยก็พบว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อยากหายครับแล้วเขาก็เคยผ่านการทดลองไม่ว่าจะใช้อันนั้นกินอันนู้นดื่มอันนี้อันไหนที่เขาว่าดีไปหมดครับลองทุกวิถีทางแต่มันก็ไม่ได้ผลดีอาการอาจจะทรงๆครับแต่มันไม่ได้ทำให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลงเนิ่นนานมาหลายปีครับปล่อยมาเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นอาการก็ยังคงทรงๆอยู่เขาอยากจะหายครับไม่ใช่อาการทรงไม่เพิ่มและไม่ลดแบบนี้แทบจะทุกคนลองมาหลายขนาดแล้วครับจนวันนี้มาลองขนานผมฮะแล้วเขาบอกว่าขอเป็นการลองครั้งสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไงผมก็การันตีไปเลยว่าถ้าพี่มีวินัยถ้าพี่ต่อเนื่องมากพอ พี่จะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่างแน่นอน แต่พี่ต้องมีวินัยกับผมนะ และบางคนบอกว่าเอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะอาการดีขึ้นล่ะอันนี้ผมตอบไม่ได้ครับ มันอยู่ที่สภาพโรค มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิต มันอยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ แต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีวินัยและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องมากพอนะ เพื่อนๆจะรู้สึกดีด้วยตัวของเพื่อนเอง แต่เอาจริงๆนะลูกค้าแต่ละคนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาก็กังวลครับว่าเฮ้ยสมุนไพรที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่า มันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจริงไหม ผมจะพูดโอเวอร์ไปไหม มันจะคุ้มไหม ราคามันจะแพงหรือเปล่า แล้วผลที่ได้มันจะเหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่อยากให้ปัญหาของเขาเนี่ยมันลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆ เขาก็เลยตัดสินใจลองดูครับ ลองใช้อยู่เป็นประจำอย่างมีวินัย มีข้อสงสัยก็สอบถามผมอยู่ตลอดเวลา บางทีผมก็จะทักทายไปหาเขาครับว่าเป็นไงบ้างครับ พี่กินยาหรือยัง เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแต่ละคนเขาก็จะรับประทานสูตรของผมเนี่ยพร้อมกับยาประจำตัวของเขาเลย ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงขับล้างสารพิษ ช่วงกระทุ้งพิษ ช่วงบำรุง ช่วงปรับสภาพสมดุลในร่างกาย ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เขายังคงต่อเนื่องและมีวินัยอย่างต่อเนื่องครับ และลูกค้าของผมนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีนะ อย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นลูกค้าแค่คนเดียวนะ หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ว่าเขารู้สึกดี หลังจากนั้นเขาก็มีการบริโภคอย่างต่อเนื่องครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปบอกเขาว่าให้ซื้อหรือบังคับให้เขาซื้อนะ เขาขอกลับมาบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่องด้วยตัวของเขาเองเลย ถ้าเกิดมันไม่ดี ถ้าเกิดเขาใช้แล้วไม่เห็นผล ถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า เขาคงไม่กลับมาซื้อซ้ำหรอกจริงไหม ยกตัวอย่างเห็นผู้คนเหล่านี้ไหมครับ เห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าที่เขาได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแค่ซื้อขวดเล็ก ๆ หรือว่าชุดทดลองไปแล้วมันจะอาการดีขึ้นอย่างนี้ เขาต้องมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง แล้วลองดูสิครับว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายไปไหมล่ะ สุขภาพที่ดีของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะ เพื่อนๆอยากจะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมไหมล่ะ ถ้าผมวางขายสุขภาพดีเนี่ยเพื่อนๆจะจ่ายในราคาเท่าไหร่ครับ ถึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคา มันประมาณค่าไม่ได้เลย การที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยทำให้เราอายุยืนขึ้น ได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้น ได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศล สร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ได้ทำความดีให้กับสังคมและครอบครัวมากขึ้น ได้ท่องเที่ยวกับครอบครัว ได้มีความสุขกับคนที่เรารักมากขึ้น นี่คือโอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับครับ หลังจากที่เพื่อนๆมีสุขภาพดี มีชีวิตใหม่ในร่างเดิมแล้ว ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะฮะ ดูคลิปวิดีโอนี้ของผมให้จบคลิปแล้วค่อยตัดสินใจ เพราะว่าผมมีหน้าที่คือมาบอกเล่าว่าโลกใบนี้เนี่ยมีทางเลือกที่เป็นทางรอดแบบนี้ด้วย ส่วนการตัดสินใจอยู่ที่เพื่อนๆเอง เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของเพื่อนๆครับ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับทางรอดที่ผมได้พบเจอมาและได้บอกเล่าให้กับครอบครัวคนที่ผมรัก แล้วลูกค้าที่เข้ามาทักมาทายกับผม เหมือนเช่นเพื่อนๆนี่แหละครับเอาล่ะสำหรับสมุนไพรในเครือของจอห์นคอยที่ผมคัดสรรว่าเพื่อนๆสมควรที่จะรับประทานเป็นสิ่งแรกๆเพื่อพิชิตอาการที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ทำให้สุขภาพของเพื่อนเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับนั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงครับที่ผมแนะนำก็เพราะว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงของจอห์นคอยเลยอยู่คู่กับจอห์นคอยมาตั้ง 20 ปีแล้วเนี่ยแล้วก็ยอดขายเนี่ยโอ้โหเป็นล้านขวดทุกปีเลยนะครับซึ่งสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยพัฒนามาจากราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ตกทอดกันมาเรื่อยๆนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยจะมีอยู่3หน้าที่ด้วยกันนั่นก็คือขับล้างสารพิษสร้างเซลล์บำรุงเซลล์และปรับสมดุลเซลล์ให้กับร่างกายก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอาการที่มันเป็นเนี่ยส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากอวัยวะหรือเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเกิดความไม่สมดุลมันเกิดความเสื่อมตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นตัวเริ่มแรกเลยที่เหมาะมากๆนั่นก็คือโหย่งเหิงนี่แหละครับซึ่งโหย่งเหิงเองเนี่ยจะช่วยบำรุงบำบัดปกป้อง9ระบบของร่างกายนะฮะอันนี้ให้เห็นชัดๆเลยเนาะเพราะแต่ละส่วนของระบบมันยึดโยงกันหมดครับไม่ใช่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียแล้วมันจะไม่คาบเกี่ยวกับตัวอื่นนะครับมันคาบเกี่ยวกันหมดเพราะฉะนั้นพอเราอยากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องแข็งแรงทั้งระบบแถมยังช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งตำรับตำรายาสูตรสมุนไพรโหย่งเหิงนี้นะครับได้คัดสรรยาสมุนไพรเลื่องชื่อที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศจีนในต่างประเทศและทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นตังถังเช่าตังกุยเต็กยงเกากี้ซึงจ่อยิงหวยงูฉิกปักตำเสี่ยมแปะตุ๊กบักกวยกำเฉาเน็กกุ้ยโปยกักห่วงห่วงเง็กเต็กโอจอเทียนตงฉิงป่วยชวงเกียงแปะเจียกเกี้ยอ้วใจโอแบะตงอุ้ยเหล่งเชียงหนึ่งเต่งจี้จีชงยงเสกตี้เก๊กควยชวงเกียงห่วงห่วงหลักห้างเห็ดหลินเจอและปักกี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูสรรพคุณได้ใน Google ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอตรงนี้ของผมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างโดยสมุนไพรแต่ละตัวที่ใช้ในยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเราได้นำมาจากแหล่งกำเนิดเลยนะครับที่ประเทศจีนอันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่าท่านประธานได้ไปคัดสรรเองกับมือนะครับคัดสรรคุณภาพของวัตถุดิบแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับโรงงานที่ผลิตยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยชื่อว่าบริษัทเจริญโอสถครับเป็นบริษัทแม่ของ Join Coin Corporation ด้วยการผลิตที่ครบสูตรของยาสูตรตำรับเดิมนะครับทั้ง15ยาร้อน6ยาอุ่นและ9ยาเย็นผสมผสานกันอย่างลงตัวโดยสมุนไพรเหล่านี้นะครับทั้ง30กว่าชนิดเนี่ยเราได้ทำการหมักบ่มด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นานถึง3เดือนด้วยกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดึงสรรพคุณดึงส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับและโรงงานนี้นะครับเป็นโรงงานที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน GMP กระทรวงสาธารณสุขได้มาตรวจทุกๆ6เดือนนะครับเพื่อมาหาสารพิษสารเคมีสารสเตียรอยด์สารหนูต่างๆผลปรากฏว่าไม่พบสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับอันนี้เห็นไหมฮะว่า GMP ระดับอาเซียนเลยนะทำให้เราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนยาครับที่ G828/60 ด้วยกรรมวิธีที่เป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็มีการ QC ด้วย ท่านประธานเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชกรรมแผนโบราณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นยาสูตรนี้เนี่ยเป็นยาที่ผลิตมาจากผู้เชี่ยวชาญ ได้รับการ QC จากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว ผมบอกได้เลยนะครับว่ายาสมุนไพรโหย่งเหิงนี้นะฮะสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันหรือยาประจำตัวของเราได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเรากินคู่กันเนี่ยมันจะทำให้การออกฤทธิ์ของยาประจำตัวของเราเนี่ยดีขึ้นครับเพราะโหย่งเหิงจะช่วยบำรุงร่างกายให้เรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้น มีกำลังวังชาที่มากขึ้น พอร่างกายเรามีกำลังเนี่ยมันไม่เพียงแค่เดินเหินได้สะดวกนะครับ แต่ทุกเซลล์ในร่างกายก็จะมีกำลังไปด้วย ในด้านของการรับยากินยา ช่วยเสริมทำให้ยาประจำตัวของเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้น จึงไม่แปลกเลยครับที่ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยมีผู้คนมากมายครับที่ใช้แล้วเห็นผลจริง ตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่าหายนะครับ เพราะผมไม่ใช่แพทย์ ผมไม่ใช่เภสัชแต่ผมพูดตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากรีวิวต่างๆ ที่เขาส่งมาให้ผม ไม่ว่าจะเป็นอาการที่เพื่อนๆเป็น หรืออาการอื่นๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงไม่ใช่ยารักษาโรคใดรักษาโรคหนึ่งนะครับ แต่เป็นการบำรุงบำบัดปกป้องร่างกาย เพิ่มสมดุลในร่างกายให้สมบูรณ์มากขึ้น เมื่อทุกๆ ระบบในร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น เราก็จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บยังไงล่ะครับ ซึ่งโรคภัยเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่อนแอโหย่งเหิงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้น เราก็เลยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้น อย่างเช่นในภาพนี่เองนะครับ เด็กคนแก่กินได้หมดครับ คุณหมอที่เป็นโรคภูมิแพ้ คนที่มีบุตรยาก มันเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ burinonline.net ได้เลย ผมได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปชมได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยโหย่งเหิงที่ฉันซื้อมาเนี่ยของแท้หรือเปล่าของจริงไหมผมไม่ตอบนะฮะไม่ขอแสดงความคิดเห็นด้านนี้ ให้เพื่อนๆไปถามคนที่เพื่อนๆไปซื้อมาว่าของแท้หรือเปล่าสำหรับตัวผมนะฮะข้อสังเกตง่ายๆเลยนั่นก็คือของปลอมมักจะขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทจำหน่ายแน่นอนอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น iPhone ของแท้กับ iPhone ของปลอมอันไหนถูกกว่ากันล่ะ iPhone ของปลอมถูกกว่าอยู่แล้วครับแต่คนขายก็บอกว่า iPhone แท้ดังนี้เป็นต้นตัวที่2ครับของแท้เขาต้องกล้าโชว์รหัสครับ คือในกล่องเนี่ยจะมีรหัสประจำตัวของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงทุกขวดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแบบระวังแตกไปติดอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองแกะสติกเกอร์ดูครับว่าตรงเนี้ยมันมีรหัสหรือเปล่า ถ้าไม่มีรหัสเพื่อนๆน่าจะพิจารณาได้เองนะฮะว่าของแท้หรือของปลอม แต่ตรงนี้ผมไม่ขอตอบคำถามใดๆของเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากจะทะเลาะกับความคิดเห็นของใครนะครับ แต่ว่าจอห์นคอยเนี่ยเคยประกาศออกมาแล้วครับ เห็นไหมมีประกาศของจอห์นคอยซึ่งเป็นเจ้าของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเขาบอกว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงมีการกำหนดราคาไว้อย่างชัดเจนบรรจุภัณฑ์เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคสับสนในราคาหากพบว่ามีการจำหน่ายที่ต่ำกว่าราคาขายที่บริษัทกำหนด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้บริโภคอาจได้รับยาไม่ได้มาตรฐาน เสื่อมคุณภาพ ปลอม หรืออาจจะไม่ได้ออกจากโรงงานโดยตรง บางทีเขาอาจจะเอาของแท้มาครับแต่เป็นยาหมดอายุเพื่อนๆกล้ากินไหมล่ะยาหมดอายุตัวผมเองอะผมไม่กล้าหรอกครับและอีกอย่างหนึ่งนะการซื้อของปลอมนอกจากที่เราจะเสี่ยงต่อชีวิตแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังเสียโอกาสอะไรอีกมากมายเลยคนที่เขาขายเขาเอาผลประโยชน์เอาสิทธิพิเศษของเพื่อนเนี่ยไปอย่างที่เพื่อนๆไม่รู้ตัวนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเจอยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่ขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทกำหนดอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าของปลอมผมไม่ได้พูดเองนะฮะอันนี้ตามเอกสารที่ผมได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้ตัวที่2ครับถ้าเกิดเป็นสมุนไพรของแท้เนี่ยจะต้องกล้าโชว์ รหัสครับเห็นเพื่อนๆเห็นรหัสตรงนี้ไหม นี่ครับผมจะมีรหัสอยู่ข้างกล่องถ้าเกิดเขากล้าโชว์แสดงว่าตัวนั้นของแท้แต่ถ้าเกิดเขาไม่กล้าโชว์อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าปลอมบางคนเนี่ยเอากล่องไปกรีดครับถ้าเกิดเขาจริงใจแล้วขายสินค้าที่ถูกต้องจริงๆเขาจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องเอาเอกสารมาปิดเอาสติ๊กเกอร์มาแปะทับหรือจะต้องกรีดออกไปแสดงว่าเขาไม่กล้าโชว์เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองแล้วกันครับว่าคนที่ไม่กล้าโชว์รหัสแบบนี้เนี่ยจะของแท้หรือของปลอมล่ะส่วนถ้าเป็นขวดเล็กนะครับขวดเล็ก 175 ซีซีตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้นะครับตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม บริษัทเขาไม่ทำรหัสมาแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจซื้อในเว็บไซต์ของผมนะฮะพบว่าเป็นของปลอมผมยินดีคืนเงินให้แล้วโป๊ไปอีก1เท่าเพราะผมมั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นที่ออกจากผมเป็นของแท้แน่นอนจากบริษัท Join Coin Corporation แต่อย่างไรก็ตามครับอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าไม่ควรที่จะกินแบบน้ำในเดือนแรกผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรับประทานเป็นแบบแคปซูลแทนครับเพราะว่าเจ้าตัวแบบน้ำเนี่ยมีแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ซึ่งแอลกอฮอล์บริสุทธิ์อาจจะทำให้ร่างกายของเพื่อนที่เกิดอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยอาการกำเริบมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆกินแบบเม็ดไปก่อนให้ร่างกายได้มีโอกาสได้ปรับตัวให้ฟื้นตัวให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยกินแบบน้ำในเดือนที่3เดือนที่4ซึ่งโหย่งเหิงแบบเม็ดเนี่ยเราเรียกว่าโยงหมิงครับเจ้าตัวโยงหมิงเนี่ยเราได้นำยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยมาสกัดเย็นครับมาสเปรย์ไดเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ในโหย่งเหิงเนี่ยก็จะถูกระเหยออกไปครับมันเป็นผงโดยผงนี้นะครับเรายังผสมถั่งเช่าสีทองเห็ดหลินจือตังกุยโสมเก๋ากี้และสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการเผาผลาญไขมันส่วนเกินอีกด้วยในเดือน2เดือนแรกผมอยากจะให้เพื่อนๆรับประทานเจ้าตัวโหย่งหมิงไปก่อนเพื่อให้ร่างกายได้แข็งแรงมากขึ้นพอร่างกายเริ่มแข็งแรงเข้าสู่เดือนที่3เดือนที่4เพื่อนๆจะเลือกว่าจะเป็นโหย่งเหิงก็ได้หรือโหย่งหมิงก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าร่างกายเราเริ่มแข็งแรงละเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วโหย่งเหิงกับโหย่งหมิงต่างกันยังไงโหย่งเหิงเนี่ยเป็นแบบน้ำเพราะฉะนั้นดูดซึมได้ดีกว่าโหย่งหมิงเป็นแบบเม็ดแคปซูลเพราะฉะนั้นพกพาสะดวกกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับประทานโหย่งหมิงให้ได้การดูดซึมเทียบเท่ากับยาน้ำนะผมมีเทคนิคนอกรอบแล้วกันนะครับสำหรับสรรพคุณ2ตัวนี้เหมือนกันเลยครับโหย่งหมิงเนี่ยจะโดดเด่นตรงที่ว่ามีสมุนไพรเพิ่มขึ้นมาอีก6ชนิดอันนี้คือความโดดเด่นสำหรับผงสมุนไพรโหย่งเหิงที่เราเรียกว่าโหย่งหมิงเนี่ยห้องปฏิบัติการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้ตรวจสอบค่า ORAC score หรือสารต้านอนุมูลอิสระครับอันนี้มีสูงถึง 12,104 ORAC Score เลยนะ จริงๆอ่ะร่างกายคนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระขั้นต่ำนะ 3-4,000 ต่อวัน แต่อันนี้ครับสูงถึง 200,000 เลย เพราะฉะนั้นเราจะห่างไกลจากโรคที่เป็นโรคแห่งความเสื่อม ซึ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ยมันเกิดจากร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นเจ้า 2 ตัวนี้ครับเป็นพี่น้องกันสรรพคุณเหมือนกันสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับถามว่ากินหยงหมิงได้ไหมรับประทานได้เพราะแคปซูลหยงหมิงที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนี่คือเจลาตินที่ทำมาจากปลาครับไม่ใช่หนังหมู เพราะฉะนั้นแคปซูลของหยงหมิงได้ขึ้นทะเบียนฮาลาลเรียบร้อยแล้ว และสีเขียวๆนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะแต่มันคือคลอโรฟิลเพื่อนๆสามารถที่รับประทานได้รับประทานเม็ดนี้อันที่1คือได้ผงหยงเหิงไปอันที่2ได้เจลาตินที่ทำมาจากปลาบำรุงผิวครับและอย่างที่3ครับได้คลอโรฟิลที่เป็นสีเขียวๆเพื่อขับล้างสารพิษด้วยกินเม็ดเดียวได้ถึง3อย่างสุดยอดไหมล่ะครับสำหรับสมุนไพรหรืออาหารเสริมตัวอื่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรับประทานเพื่อประกอบควบคู่กับการรับประทานโหย่งเหิงหรือหยงหมิงของเพื่อนๆเนี่ยแล้วเหมาะสำหรับการดูแลร่างกายของเพื่อนในอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่มากที่สุดนะครับตัวแรกเลยครับน้ำมันงาดำสกัดเย็นเจ้าตัวน้ำมันงาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ผมอยากจะแนะนำให้รับประทานควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงเลยนะครับเพราะเขามีสารเซซามินยังมีโอเมก้า3 6 วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E และอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งเจ้าตัวน้ำมันงาดำสกัดเนี่ยพอเรารับประทานควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมุนไพรได้ดีมากขึ้นทั้งในเรื่องของบำรุงระบบกระดูกครับบำรุงระบบสมองช่วยยับยั้งสารอนุมูลอิสระลดการเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายและยังช่วยขับล้างไขมันในกระแสเลือดได้ดีอีกด้วยยังไม่พอนะยังช่วยกระตุ้นทำให้โหย่งเหิงหรือหยงหมิงเนี่ยไหลเวียนได้ทั่วร่างกายได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้คือคู่พระนางเลยคือไปไหนต้องไปด้วยกันครับผมก็เลยแนะนำอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กินควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นนี่แหละเหมาะมากๆเลยที่จะกินควบคู่กับงาดำสกัดเย็นตัวต่อมาครับคอดาแคนและคาลินก้าครับเจ้าตัวคอดาแคนหรือคาลินก้าเนี่ยเป็นเครือเดียวกันนั่นก็คือมีส่วนผสมของพลูคาวหรือคาวตองครับเจ้าตัวพลูคาวหรือคาวตองจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคของเราให้แข็งแรงมากขึ้นช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สร้าง NK เซลล์หรือเซลล์ที่เอาไว้ดักจับพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆยกตัวอย่างเช่นไวรัสแบคทีเรียสารอนุมูลอิสระต่างๆสารก่อมะเร็งเซลล์เนื้อร้ายต่างๆเจ้าตัวนี้คือจัดการเรียบร้อยเลยก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือมีแบบเม็ดกับแบบน้ำแบบเม็ดเนี่ยนั่นก็คือคอดาแคนแบบน้ำคือคาลินกาเจ้าตัวนี้ไม่ต้องกินทุกเดือนนะฮะกิน1เดือนเว้นไป3เดือนได้จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราใครที่มีอาการภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันกำลังน้อยกำลังบกพร่องกำลังแย่ทานพลูคาวหรือคาวตองนี่แหละคือตอบโจทย์มากที่สุดนะครับซึ่งคอดาแคนกับคาลิงกาได้นำสรรพคุณตรงนี้มาให้กับเพื่อนๆอย่างเข้มข้นแล้วตัวต่อมาครับคอล่าพัด เจ้าตัวคอลลาพัทเนี่ยคือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเลยนะครับ ซึ่งมีความเข้มข้นมากๆนะครับ เหมาะสำหรับการเพิ่มคอลลาเจนในระบบกระดูกของเรา ช่วงข้อต่อกระดูกเนี่ยมันจะมีตัวนิ่มๆใช่ไหมนั่นแหละคือหมอนรองกระดูก ซึ่งเจ้าตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้คอลลาเจนในการเสริมให้มันยืดหยุ่นมากขึ้น และที่สำคัญนะครับเจ้าตัวคอลลาพลัสนี้ยังมีสารสกัดแคลเซียมสังกะสี เพื่อจะช่วยบำรุงระบบกระดูกของเราให้แข็งแรง โดยเหตุนี้เองครับ เจ้าตัวคอลลาพลัสจึงเป็นคอลลาเจนชนิดเม็ดที่ดูแลในเรื่องของระบบกระดูกโดยเฉพาะ ส่วนผิวพรรณสวยงามบำรุงสายตาอันนี้คือผลพลอยได้จากคอลลาพลัสตัวต่อมาครับไฟโตกรีนดีท็อกล้างพิษครับผม ใครที่รู้ตัวว่าเฮ้ยไม่เคยดีท็อกเลย คือการขับถ่ายกับการดีท็อกไม่เหมือนกันนะ ขับถ่ายทุกวันก็คือการขับถ่ายครับดีท็อกคือการล้างสารพิษ ซึ่งเจ้าตัวไฟโตกรีนเนี่ยเราใช้ไฟเบอร์แบบธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหมฮะไฟเบอร์ธรรมชาติครับที่จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ของเรา แล้วการดีท็อกตรงนี้นะครับไม่ใช่ดีท็อกเพียงแค่ลำไส้อย่างเดียวนะ เรายังดีท็อกระบบน้ำเหลือง ระบบเลือด ระบบทางเดินอาหาร และระบบขับถ่าย ทาน1อย่างได้ดีท็อกถึง 4 ระบบด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินทุกวันนะฮะกิน 1 เว้น 2 กิน 1 เว้น 2 1 กล่องจะมี 10 ซองทานได้ประมาณ 30 วันเลยทีเดียว ตัวต่อมาครับตีผลาพัดเจ้าตัวตีผลาพัดนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของระบบดีท็อกโดยเฉพาะเลย การดีท็อกด้วยตีผลาพัดเอาไว้ใช้แทนการกินยาขับถ่ายได้นะ การกินยาขับถ่ายเนี่ยถ้ากินมากๆมันจะไม่ดีต่อสุขภาพ มันจะทำให้เราท้องผูกอีกหลายๆวันเลยจริงไหมแต่เจ้าตัวตีผลาพัดจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกช่วยขับถ่ายทำให้ท้องโล่งระบายท้องได้ดีมากขึ้น ด้วยสมุนไพรเลื่องชื่อเลยนะครับก็คือตัวตีผลามีสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อม แถมยังมีดอกคำฝอย ส้มแขก สารสกัดจากคาเขียวและอื่นๆอีกมากมาย พอเรากินเข้าไปเนี่ยโอ้โห ขับถ่ายได้ง่ายครับ ท้องโล่งมากขึ้น ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพดีมากขึ้น ผิวพรรณก็จะสดใสมากขึ้น ถ้าเกิดกินควบคู่กับไฟโตกินก่อนนอนนะสุดยอดมากๆครับสบายท้องโล่งท้องแน่นอน และที่สำคัญไม่มีเอฟเฟกต์หลังจากการรับประทานตีผลาพัดแล้วนะฮะ ไม่มีแบบว่าท้องผูก ไม่มีแบบว่ากระอักกระอ่วน มวนท้อง อันนี้ไม่มีอาการนี้เกิดขึ้น เพราะมันเป็นสมุนไพรดีท็อกแบบธรรมชาติ 100% นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะกินโหย่งเหิงด้วย แล้วก็สมุนไพรที่เสริมทัพของโหย่งเหิง แต่ว่าไม่อยากจะยุ่งยาก ไม่อยากจะซื้อเยอะอยากจะซื้อทีเดียวแบบเอาแบบ all in one ได้เลยไหม มีครับผม นั่นก็คือหยงไทนั่นเอง เจ้าตัวหยงไทเนี่ยคือ all in one ของโหย่งเหิงเลยครับ เราใช้ผงโหย่งเหิงแบบสกัดเย็น เปรียบเสมือนหยงมิงนะครับ แล้วเรายังผสมกับสมุนไพรต่างๆครับ อย่างเช่น ผงมะรุม เกากี้ คูคาว หรือคาวตอง โสม ถั่งเช่าสีทอง ปักตังเซียม ฟักข้าว เห็ดหลินจือ วิตามินในผักผลไม้สีแดง แล้ววิตามินในผักผลไม้สีเหลือง แถมยังมีน้ำมันรำข้าว น้ำมันงาดำ น้ำมันถั่วดาวอินคา น้ำมันกระเทียม และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นนี่คือ all in one สำหรับใครที่ไม่อยากจะกินหลายตัวมันแบบเยอะมากเลย เอาตัวนี้ได้เลยครับ all in one เลย ซึ่งเจ้าตัวหยงไทเนี่ยเราทำในรูปแบบของ softgel ครับทำให้ดูดซึมง่าย รับประทานสะดวกครับ และพกพาไปไหนมาไหน ง่ายมากๆเลย นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของสมุนไพรและอาหารเสริมที่เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพเพื่อนๆให้พิชิตโรคที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกชิ้นที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เพราะผมลองมากับตัว ผมกินเองทุกตัว ตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนำตัวไหนที่ผมไม่ได้นำเสนอ แสดงว่าผมยังไม่เคยลอง ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ผมยังไม่เคยลอง เจ้าตัวเหล่านี้คือสิ่งที่ผมลองทั้งหมด แล้วคัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสำหรับตัวเพื่อนๆมากที่สุดสำหรับตัวเพื่อนๆเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยงบประมาณฉันยังไม่มีมากพอฉันอยากจะดูแลสุขภาพนะแต่งบประมาณฉันมีจำกัดก็ค่อยมาคุยกับผมก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามครับสุขภาพดีของเพื่อนราคาเท่าไหร่ครับการที่เพื่อนๆจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมเพื่อนๆจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับเพื่อนๆลองมากี่ขนาดแล้วครับสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ลองขนาดนี้สักตั้งหนึ่งอย่างตั้งใจอย่างจริงจังและอย่างมีวินัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายใน1เดือนนี้จะรับประทานอย่างต่อเนื่องและเพื่อนๆจะเห็นผลดีทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ย 80-90% รับประทานไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำถ้าของไม่ดีจริงเขาจะกลับมาซื้อซ้ำทำไมจริงไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆเห็นว่าสุขภาพเพื่อนๆหรือการที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นของเพื่อนๆเองเนี่ยมันมีมูลค่าขนาดไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจครับการตัดสินใจของเพื่อนไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจนลงเลยเพราะผมไม่ได้ค้ากำไรเลยฮะราคาบริษัทขายเท่าไหร่ผมก็ขายให้เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปนั่นคือสุขภาพดีของตัวเพื่อนๆเองผมไม่ได้ป่วยไปกับเพื่อนๆนะฮะก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นณวันนี้หรือจะปล่อยไปจนถลำลึกจนไม่สามารถกลับลำกลับหลังได้ถ้าถึงวันนั้นถ้าถึงระยะสุดท้ายจริงๆไม่มียาตัวไหนครับที่จะเอาชนะพญามัจจุราชได้และทีนี้ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มันก็อาจจะเกิดกับเพื่อนๆและครอบครัวเพื่อนได้นะฮะอย่าชะล่าใจกับสุขภาพเพราะการที่เรามีสุขภาพไม่ดีหรือย่ำแย่เกินไปมันคือการป่วยหนักแล้วมีโอกาสมากๆที่เราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นไม่สามารถที่จะไปเที่ยวอย่างที่เราอยากจะใช้ชีวิตในฝันได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วแต่ครับร่างกายเป็นของเพื่อนๆการตัดสินใจเป็นของเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่ารอช้าที่จะทักเข้ามาคุยและวางแผนพูดคุยการดูแลสุขภาพตัวเองกับผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสินค้าดีๆของจอห์นคอยและตัวผมเองจะมีโอกาสได้ดูแลเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ